สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเจาะปัญหาสะท้อนสังคม
อยู่กับผมจารุกิจบุตรแก้ว
และดิฉันจิรพรขุยกา
วันนี้เราจะมาติดตามสถานการณ์ปัญหาการว่างงานของเด็กจบใหม่ภายในประเทศไทยกันครับ
ค่ะ ซึ่งปัญหาเด็กจบใหม่ในประเทศไทยถือเป็นปัญหาที่เพิ่มมากขึ้นในสังคม โดยวันนี้รายการของพวกเราต้องการตีแผ่ปัญหานี้ให้กับสังคมได้รับรู้
ติดตามรายงานการสัมภาษณ์ปัญหาจากคุณจันเจ้าและคุณพันประพรได้เลยครับ
ค่ะคุณจารุกิจค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันได้มาลงพื้นที่สัมภาษณ์จากประเด็นปัญหาสังคมที่เด็กจบใหม่ว่างงานค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่กับผู้สัมภาษณ์ของเราแล้วค่ะ เดี๋ยวขอให้ผู้สัมภาษณ์แนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปิยธิดาสิริพรสมสุขค่ะ จบจากคณะการท่องเที่ยวและโรงแรมสาขาการท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะ ตอนนี้อยากจะทราบว่าหลังจากที่เรียนจบไปได้มีการทำอะไรบ้างไหมคะ
ตอนนี้ก็กำลังเรียนรู้ภาษาเพิ่มเติมด้วยตัวเองอยู่ค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากที่เราเรียนจบไปเนี่ยเรามีแผนการทำงานอะไรบ้างไหมคะ
ก็ plan การทำงานก็อยากกลับไปทำงานที่บริษัททัวร์เหมือนเดิมค่ะ จากประสบการณ์แล้วรู้สึกว่างานนี้เหมาะกับตัวเองมากค่ะ
แล้วมีการแบกในเมื่อเราเรียนจบแล้วใช่ไหมคะ เรามีการแบกรับความรู้สึกหลังจากเรียนจบเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกกังวลนะคะ เพราะว่าการที่เราจะหางานทำรู้สึกว่าเราค้นหาประวัติข้อมูลของบริษัทต่างๆ รู้สึกว่าถ้าเราชอบบริษัทนี้เราก็อยากจะทำตรงนี้ แต่ก็กังวลว่าเขาจะไม่รับ
ค่ะ แล้วทางครอบครัวได้มีการตั้งความคาดหวังบ้างไหมคะ แล้วก็ได้มีการกดดันอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ก็มีการตั้งความคาดหวังนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้กดดันค่ะ
อาโอเคค่ะ แล้วในเมื่อมีการตั้งความคาดหวังแล้วเรารับมือกับความคาดหวังนั้นยังไงคะ
ก็พยายามตั้งใจให้มากที่สุดค่ะ แล้วเพื่อที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ให้ทางครอบครัวภาคภูมิใจค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณผู้ให้สัมภาษณ์นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ดิฉันจันเจ้ากิติทวีธรรมรายงานค่ะ
ทางด้านสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือ สสช.แถลงว่าสถานการณ์การว่างงานของสังคมไทยในไตรมาสแรก ปี พ.ศ. 2567 นั้นคงตัว อัตราการว่างงานของไตรมาสที่ 1 อยู่ที่ร้อยละ 1.01 ก็คือมีผู้ว่างงานอยู่ที่ 410,000 คน ลดน้อยลงร้อยละ 32 จากไตรมาสเดียวกันของปี 66 เพิ่มจากไตรมาสก่อนหน้าที่มีอัตราการว่างงานอยู่ที่ร้อยละ 0.81 กลุ่มนักศึกษาจบใหม่อายุ 20-24 ปี เป็นกลุ่มที่ว่างงานเพิ่มสูงขึ้น มีผู้ว่างงานอยู่ที่ 136,000 คน มีสัดส่วนมากที่สุด รองมาเป็นกลุ่มจบมัธยมปลายสายสามัญและกลุ่มมัธยมต้น จำนวน 42,300 คน และ 80,200 คนตามลำดับ ขณะผู้เสมือนว่างงานก็คือผู้ที่ทำงานสูงถึง 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ในภาคเกษตรกรรม และผู้ที่ทำงานสูงถึง 24 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นอกภาคเกษตรกรรม เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 11.6 จากไตรมาสที่ 4 ของปี 66 หรือมีจำนวนผู้เสมือนการว่างงานอยู่ที่ 3.7 ล้านคนจาก 2 ล้านคนในไตรมาสก่อนหน้า โดยท่านเลขาสภาพัฒน์ก็ระบุว่าไม่ได้น่ากังวล เพราะส่วนใหญ่อยู่ในภาคเกษตรกร เป็นช่วงนอกฤดูกาลที่สอดคล้องกับตัวเลขการจ้างงานที่ลดน้อยลง โดยไตรมาส 1 ของปี 67 ผู้มีงานจำนวนทั้งสิ้น 39.6 ล้านคน ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนอยู่ที่ร้อยละ 0.1 เป็นการลดลงครั้งแรกตั้งแต่ไตรมาสแรกของปี 65 หรือในรอบ 9 ไตรมาส อย่างไรก็ตาม เลขาสภาพัฒน์ก็บอกว่าการจ้างงานที่ลดลงไม่น่าเป็นห่วงอะไร เพราะเป็นผลจากการจ้างงานของภาคเกษตรกรรมลดลงกว่าร้อยละ 57 เนื่องจากเป็นนอกฤดูการทำเกษตรกรรม ขณะที่นอก ภาคเกษตรกรรมไทยยังถือว่าขยายตัวได้อยู่ที่ร้อยละ 2.2 โดยสาขาโรงแรมและภัตตาคารขยายตัวได้อยู่ที่ 10.6 การเดินทางเข้ามาของนักท่องเที่ยวต่างชาติกว่า 9.3 ล้านคน เช่นเดียวกับสาขาก่อสร้างที่ขยายตัวกว่าร้อยละ 5 ทางการจ้างงานเริ่มปรับตัวดีขึ้นอยู่ที่ร้อยละ 0.7 โดยเฉพาะการผลิตเครื่องดื่ม เคมีภัณฑ์และสิ่งทอ รวมถึงสาขาการขนส่งและการเก็บสินค้าค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันนางสาวพันประพรสุขีเดช ตอนนี้เราอยู่กันที่วิทยาลัยการเมืองการปกครอง มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ ดิฉันจะพาทุกท่านไปสัมภาษณ์ความคิดเห็นของอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์วรวุฒิจำลองนาถเกี่ยวกับปัญหานี้กันค่ะ
อาจารย์คิดว่าผลกระทบของปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกี่ยวข้องกับสังคมและเศรษฐกิจยังไงอะคะ
ในประเด็นต่อเนื่องเรื่องความการว่างงานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็มีผลสำคัญก็คือก็ทำให้ เศรษฐกิจของประเทศในภาพรวมมันโตได้ช้า
ค่ะ
เพราะว่า ประชากรที่เมื่อไม่มีงานทำเนี่ยก็จะไม่มีรายได้ ไม่มีรายได้ก็ ทำให้กระบวนการผลิต ต่างๆสินค้าต่างๆเนี่ยนะครับนะ ก็ประชาชนก็ไม่มีกำลังซื้อ ก็จะมีผลต่อการเติบโตของเศรษฐกิจโดยรวมดังนั้นก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องหางาน นะครับหางานให้ประชาชนได้ทำโดยเฉพาะบัณฑิตที่จบใหม่ด้วยนะครับให้ทำโดยเฉพาะงานที่ บางทีอาจจะต้องจำเป็นจะต้องแบบว่า เป็นงานที่สะสมประสบการณ์เพราะว่าบริษัทหลายบริษัทเนี่ยก็จะ require ต้องมีประสบการณ์ในการทำงานมาประมาณสัก2 ปีหรือ3 ปีมาก่อนเนี่ยซึ่งบัณฑิตจบใหม่ไม่มีประสบการณ์อยู่แล้วครับ
ค่ะ
ข้อแก้ไขอีกข้อหนึ่งก็คือในทางมหาวิทยาลัยเองเนี่ยก็จะควรจะมีการจัดคอร์สหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการให้ นิสิตในชั้นปีที่3หรือ4เนี่ย ได้ไปฝึกประสบการณ์ ได้ฝึกการฝึกงานนั่นเองนะก็จะช่วยเสริมสร้างประสบการณ์ได้เป็นว่า ใบรับรองว่าตัวเองได้ฝึกงานได้ทำงานสิ่งเหล่านี้มาแล้วเนี่ยก็จะมีประสบการณ์ส่วนหนึ่งนะครับให้ทางบริษัท หรือว่า หน่วยธุรกิจต่างๆได้พิจารณาเพิ่มเติมขึ้น
ค่ะโอเคค่ะก็ขอบคุณอาจารย์ที่ให้ความรู้ในวันนี้นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นมุมมองความรู้ที่ได้รับจากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ดิฉันนางสาวพันประพรสุขีเดชขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับคุณจันเจ้าและคุณพันธพร จากนี้เราคงต้องติดตามสถานการณ์ปัญหาการว่างงานของเด็กจบใหม่ภายในประเทศไทย ทั้งการเคลื่อนไหวของภาครัฐ สภาพเศรษฐกิจ และระบบสังคม กับผมจารุกิจบุญแก้ว
ดิฉัน จิราพร ขุยกลาง รายงาน
มึงจะเปลี่ยนเสื้อทำไมหลายๆตัววะเดี๋ยวมันก็ใส่เสื้อยืดเดี๋ยวมันก็ใส่เสื้อแขนยาวเดี๋ยวมันก็ใส่เสื้อกั๊ก
ชอบปะล่ะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
ฮะ มึงบ้าปะเนี่ย